อุ้ยถ้าเราเชื่อตามตากับยาย พ่อแม่เราในอดีตนี่ เราโคตรจะเป็นทุกข์เลยแต่พอมามอง คนรุ่นหลังโคตรอิจฉาเลยที่เขาสลัดทิ้งไปมากกว่าเราเยอะเลย สภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติที่เขาเดือดร้อนที่มีผู้หญิงมาเรียนทางด้านสเต็มน้อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขารู้สึกว่าต้องใช้พลเมืองไทยให้มีศักยภาพให้เต็มที่ในการทำการผลิตมาคุยกับพวกคนทำงานองค์กรผู้หญิงอะว่าทำยังไงให้ผู้หญิงอะมาเรียนสเต็มให้มากขึ้นจะได้ทำเงินให้มากขึ้นเพราะผู้หญิงอะขยัน แล้วพี่ก็รู้สึกว่าอ๋อมองแค่นี้เองเหรอไอ้เรื่องที่เราจะต้องประสบความสำเร็จเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำให้เราอะลดทอนเวลา ที่เราควรจะ เยียวยาหรือดูแลตัวเองไปอะบางคนต้องอดทนมากเลยนะฮะที่จะเสียสละเวลาแห่งความสุขของตัวเองวันหยุดก็ดี เวลาที่จะไป พักร้อนก็ดีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะไปทำงานที่2งานที่3เพื่อจะประสบความสำเร็จตามที่สังคมครอบครัวหรือคนส่วนใหญ่บอกแล้วเราก็บอกว่าเนี่ยคือความสุขเรามีความสุขแล้วพี่เห็นว่าคนน่ะละทิ้งความเป็นมนุษย์ไปอ่ะโดยเฉพาะในช่วงของการก่อร่างสร้างตัวเพื่อที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จอ่ะตัวเลขของพี่อ่ะที่พี่เห็นน่ะคนรุ่นหลัง เขาไม่ต้องการที่จะ ซื้อบ้านอย่างมีต้องการที่จะใช้ชีวิตมากกว่า พอทำงานไปสักระยะหนึ่งต้องการเวลาณนาทีเนี้ยพี่เห็นว่าสิ่งที่มัน เปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะคนรุ่นหลังๆเนี่ยเขาไม่หลงไปในสิ่งที่สังคมบอกให้เชื่อ กันไปทั้งหมดเขาสามารถที่จะเลือกไงแล้วก็พบสิ่งเหล่านี้ได้เร็วอ่ะในขณะที่คนรุ่นพี่เนี่ย 90% ได้เลยนะ ที่เราต้องตะเกียกตะกายเพื่อที่จะไปหาไอ้สิ่งที่สังคม ค่านิยม เขาบอกเรามาว่านั่นคือความสำเร็จน่ะ โดยที่ละเลยสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันชื่นอกชื่นใจอ่ะหาไม่เจอด้วยซ้ำไปอยู่ๆไปเอาเฮ้ยอายุขนาดนี้เราเคยชื่นอกชื่นใจเรื่องอะไรวะลืมไปแล้ว